สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอื้อย Tutaphafan บ้านสวนคือเก่าค่ะ บรรยากาศบ้านอันไร่บ้านนาเนาะค่ะเนาะโอ้ยมึงรถขนดินนั้น เริ่มขนอีกละ ขนดินไปลงสวนเอ้ยนี่บ่ค่ะ สั่งเพิ่นไว้ร้อยยี่สิบรถ ดินละหมด ดินละหมดบัดนี้พันมาเริ่มเมื่อวานนี้พันมาเริ่มขน ผ่านไปนี่นะคะ ผ่านถนนดินแดงเนาะค่ะเนาะฝุ่นตลบ ธรรมชาติบ้านนั้นบ้านนาว่างั้นเถอะปะ อันเพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะ เมื่อวานนี้ฮ้อนหลายค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่ บ้าติโทฮ้อน จนเป็นฮอดไข้เอ้ยตุ๊กตา อัน เป็นอ่อนแอแลอยู่ค่ะมันมันฮ้อนเกินมันอบมันเอานะคะ เอ็ดสิเหลือก็บ่คักเอ็ดสิเหลือก็บ่คักเนาะปวดหัวก็ดื่มน้ำดื่มเตืออัน ได้เต็มที่แล้วค่ะแต่ว่ามัน มันฮ้อนฮ้อนพิลึกค่ะ แฟนเอ้ยอย่างว่าหันย่างไปย่างมาอัน เปิดพัดลมก็จนว่า พัดลมก็พันเป็นอันคำว่ามันฮ้อนเนาะค่ะเนาะ มันอบอ้าวเริ่มเป็นอัน ความร้อนลมลมแบบความร้อนเสียค่ะ ก็บ่ว่ากันค่ะว่าตอนแลงๆมาพันอุณหภูมิลดลงหน่อยนึงก็ ค่อยยังชั่วบัดนี้มื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาเพราะว่า เป็นอากาศดีสดชื่นค่ะลมพัดเย็นๆอยู่ ก็ คือบรรยากาศอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะมา มากินกาแฟนำกันเด้อค่ะเด้อ วันนี้อ้ายเราไปขึ้นมะพร้าวมาเฮอไว้สามหน่วย คือเอาเสื้อตู้เย็นไว้เพิ่นบอก น้ำหลายๆเด้อค่ะมะพร้าวเงินเอ้ยนี่ นี่ค่ะ สองลูกนี่กำลังพอกินบ่บอกอีกลูกงั้นอยากแก่หน่อยนึงแต่ก็บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮามากินนั้นน้ำมันว่างั้นเด้อปะ ที่ว่ามันเนื้ออ่อนๆเอ้ยก็น่ะเอาอัน บ่วงอัน ขูดออกว่างั้นเถอะเนื้อเพิ่นน่ะ แต่ว่าที่มันแก่ก็กินได้อยู่แต่ว่ามันก็เป็น มีน้ำเยอะ อันแช่ตู้เย็นเย็นๆก็มีแฮงนะคะ จักสีบ่ายๆเนาะค่ะเนาะ ดื่มน้ำมะพร้าวก็ชื่นใจ ฟังเสียงลมพัด วันนี้เพิ่นเลยเอากล้วยมาแขวนไว้ให้หวีหนึ่ง อีกหวีหนึ่งหั้นมันสุกงอมก็เราไปให้ไก่ค่ะ กินนำฮ้อนบ่ทันกล้วยกันนะคะเนาะ วันนี้เพิ่นเลยเอาไปส่งหลานอยู่นำเหนืออันตัวอำเภอค่ะ ช่วยกันกินแบ่งกันกินว่างั้นเถอะ แล้วมาแขวนให้เอื้อยหวีหนึ่ง อันนี้ก็สุกเริ่มเหลืองมาแล้วค่ะ แป๊บเดียวมันอากาศร้อน อ่ะเพื่อนๆก็เฮอมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะกับมื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะมันน่ะเข้าหน้าร้อนเนาะ ก็ร้อนเป็นบางช่วงเนาะค่ะเนาะก็ แล้วแต่ภาคว่างั้นเถอะปะ ภาคอันอีสานนี่ร้อนค่ะช่วงนี้ อากาศร้อน มีมื้อนี้แหละค่ะที่ว่ามันลมพัดเย็นๆมีแฮงเด้ อันมีความสุขกันทุกบ้านทุกคนเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ